ปูตินลั่นเลยนะท่านผู้ชมพูดอย่างชัดเจนว่าโลกยุคมหาอำนาจค้วเดียวคืออเมริกานั้นมันจบสิ้นลงละที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กชื่อเดิมคือชื่อกรุงเลนินกราดประเทศรัสเซียมีการจัดการประชุมของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก international economic forum ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี2 5 4 0ละ1997 การประชุมเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเวทีสัมมนาของทางตวันตกที่ชื่อว่า World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิสเซอร์แลนด์แต่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเวอร์ชันของรัสเซียนี่จัดเป็นครั้งที่25 15-18มิถุนาที่ต้องมาเล่าให้ฟังในเพราะอะไรทาร่านผู้ชมทางตวันตกก็จะบอยคอร์โดยไม่ส่งผู้นำมาประชุมเหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนก็ส่งมาแต่ตั้งแต่มีสงครามรัสเซียยูเครน ก็บอยคอตแต่ก็มีประเทศที่ไม่ได้บอยคอตรัเสเซียมาประชุมกันเยอะพอสมควรไม่น้อยเลยทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดท่านผู้ชมครับที่ผมอเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เวลาเป็นปูตินกล่าวสุนทรพจน์เสวนากันประมาณ3ชั่วโมงพูด1ชั่วโมง4ชั่วโมง วลาเมียปูตินอยู่สี่ชั่วโมงเต็มตัวเลยแสดงว่าข่าวปล่อยทางสื่อตะวันตกที่เผยพแพร่มาก่อนหน้านี้ว่าปูตินวัย69ปีกําปีกำลังป่วยหนักเป็นข่าวปลอมท่านผู้ชมเห็นยังฮะเป็นข่าวปลอมทีนี้ทําไมผมนเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยท่านผู้ชมครับคือเวลาผู้นําที่เป็นฝ่ายตรงข้ามตะวันตกอย่างเช่นสีจิ้นผิงประเทศจีนเวลาจะพูดถึงจุดยืนของประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะพูดในเชิงปรัชญาจีน มีวิธีการแนะนำว่าประเทศจีนมีปัจจัยยังไงบ้างแล้วก็มีความหมายระหว่างบรรทัดว่าหมายความว่ายังไงแต่ปูตินเนี่ยนะฮะคือ,ค,อคือสีจินผิงพูดอย่างนิ่มนวลแต่แข็งกร้าวแฝงความระหว่างบรรทัดไปเยอะแต่ของพี่ปูตินของผมเนี่ยก็คือการชกหมัดตรงเลยท่านผู้ชมเข้าหน้าของผู้นำและเหล่าชนชั้นปกครองในอเมริกาอย่างเต็มที่จุดที่น่าสนใจนะฮะที่ปูตินพูดเนี่ย น่าสนใจมากเป็นการประกาศสักดาของรัเสเซียปูตินลั่นเลยนะท่านผู้ชมพูดอย่างชัดเจนว่าโลกยุคมหาอำนาจั้วเดียวคืออเมริกานั้นมันจบสิ้นลงล้วเขายืนยันแล้ว,ว่ามันจบสิ้นแล้ะเขาพูดเลยว่านะฮะทิศทางเศรษฐกิจอนาคตรัเสเซียจะดําเนินการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเขายัางอ้างว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยพูดที่เวทีดาวอ World Economic Forum ของตวันตกเขาบอกว่าระบบโลกค้่เดียวเนี่ยเขาเรียกว่า Unipolar o r อเดก็คือว่าอเมริกานี่คือเจ้าโลกจบลงแล้วมันจบลงแล้วแม้ว่าจะมีความพยายามทุกวิถีทางจะรักษามนันเอาไว้ปูตินบอกนี่คือสัจธรรมทางกวดตศาสตร์เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติปูตินบอกมันไปต่อไม่ได้หรอกถ้าผู้แข็งแกร่งผู้เดียวเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อการตัดสินใจทุกอย่างเป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียวอเมริกาเป็นผู้ประกาศใช้ชนะสงครามเย็นแล้วเขาก็มองว่าเขาได้รับภารกิจจากพระผู้เป็นเจ้าพวกเขามีผลประโยชน์ที่พวกเขามองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครจะมาละเมิดไม่ได้แต่พวกเขาไม่รู้ว่านี่คือคำพูดปูตินนะในช่วง10ปีที่ผ่านมาโลกมีศูนย์นํำนาจอื่นก่นกนเกาเกิดขึ้นศูนย์น้จนั้นได้ขยายอยิทธิพลในเชิงสถาบันและพัฒนารูปแบบใหม่ของเศรษฐกิจพวกเขา ที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นมีสิทธิ์ในการปกป้องความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติปูตินบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ไม่จะรอให้ทุกสิ่งอย่างกลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่ละปูตินบอกว่าผู้นําชาติตะวันตกบางคนไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าอังกฤษหรือแคนาดาหรือประเทศทางยุโรปตะวันตกบางประเทศยังคงยึดติดกับภาพลวงตาก่าเก่าและยังเชื่อว่าการครอบงําเศรษฐกิจของโลกนั้นจากฝ่ายตะวันตกจะ เป็นนิรันดรแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดพวกเขาไม่สามารถจย,ยึดติดกับภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมาซึ่งเขามองปุตินบอกฮะโลกเก่าก็คือพวกตะวันตกพวกอเมริกาพวกอังกฤษพวกแคนาดาพวกยุโรปตะวันตกมองชาติอื่นๆเหมือนอาณาธิคมส่วนประชาชนในชาติเหล่านั้นก็เป็นพลเมืองชั้นสองมุมมองความคิดเหล่านี้เองที่นําไปสู่การลงโทษประเทศหรือกลุ่มคนอื่นๆที่ไม่ได้คิดเหมือนหรือยอมรับแนวความคิดของพวกเขาอันนํามาสู่การละเมิด หลักการพื้นฐานของพวกเขาเองด้วยการแทรกแซงอาิิพไตของประเทศอื่นเช่นยูโกสลาเวียลิเบียอิรักและยังมีประเทศอื่นอีกมากมายหรือถ้าเป็นปัจเจกบุคคลก็คือการที่อเมริกาให้แคนาดาจับตัวเมื่งหวานโจผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของหัวเวยซึ่งปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นประธานของหัวเวยแล้วด้วยเหตุผลเพราะว่าหัวเวยไม่ปฏิบัติตามกฎกาที่อเมริกาวางเอาไว้ นะโดยการกำเปนกกล่กกาวหาว่าหัวเว่ยนั้นไปค้าขายอิรานซึ่งเป็นประเทศที่ถูกห้ามจากอเมริกานี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆไม่ใช่เรื่องประเทศอย่างเดียวนะเรื่องตัวบุคคลด้วยเรื่องตัวบุคคลปูตินพูดต่อไปนะฮะว่าวันนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าการแทรกแซงรัเสเซียประสบความล้มเหลวอ,อย่างสิ้นเชิงปูตินบอกงี้ฮะท่านผู้ชมผมอ่านให้ฟังสําหรับรัเสเซียแล้วพวกเขาพยายามทําลายเสร,รีของรัเสเซียโจมตีอุตสาหกรรมทางการเงินทุบทําลายมาตรฐานการครองชีพชาวรัเสเซีย และก็ไม่หยุดแต่ผู้ประกอบการทางรัสเซียสถาบันต่างๆรัสเซียทํางานในรูปแบบพิเศษและที่สําคัญคือประชาชนชาวรัสเซียสแสดงความสามาคัคคีและสามารถรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจตําแหน่งงานสําหรับคนงานไว้ได้ ูตินบอกว่าทางตวันตกค่าการวารัสเซียจะเกิดไหายนะนาทางเศรษฐกิจมากมายซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่เรารู้ว่าการค่าการเหล่านั้นที่ระบุว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นและระบบเศรษฐกิจของรัสเซียจะล่มสลายลงนั้นมาจากที่ไหนการคาดการเช่นนี้เป็นการสร้างแรงกดดันให้วงการธุรกิจถึงแม้จะมีนักธุรกิจบางส่วนเชื่อว่าการคาดการเลวร้ายเหล่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเราแข็งแกร่งขึ้นมาเราสามารถเผชิญภยัยคูกคามทั้งหลายได้ และเราสามารถแก้ไขาความท้าทายต่างๆซึ่งประวัติศาสตร์ของชาติของเราพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอันนี้ปูตินยังพูดแดกดันชาติตะวันตก หลักๆก,ก็คืออเมริกาและยุโรปตะวันตก3เดือนหลังจากมาตรการแซงชันต่างๆที่มีต่อเราแต่เราสามารถลดอัตราเงินเฟอ้อต่างๆทําให้ดอกเบีย้ยตอนนี้อัตราเงินเฟอ้อของเราอยู่ที่16.7%อย่างที่พวกคุณทราบดีภาวะเศรษฐกิจของเรานั้นกลับสู่สิทธิภาพเช่นเดียวกับภาวะทางการเงินผมเทียบให้ดูว่าถึงแม้เงินเฟอ้อเราจะ16.7เป็นอัตราที่สูงแต่ในสถานะปัจจุบันที่ถูกบอยคอตนี้ต้องถือว่าม่ยำแย่ปูตินบอกว่าตอนนี้เนี่ย มีภาวะดุลทางการคลังที่เกินดุนบุตินก็บอกเราต้องเสริมสร้างตลาดภายในของรัเสเซียขึ้นมาเพิ่มสภาพคล่องให้บริษัทต่างๆไตรมาสที่สไตรมาสที่สบริษัทเหล่านี้จะมีความคล่องตัวมากขึ้นช่วงพฤษภาคมลดอัตราดอกเบี้ยลงเขาบอกการแซงชั่นนั้นเหมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับไป ทำร้ายทำลายเศรษฐกิจของยุโรปและอเมริกาเองซึ่งจะเห็นได้ชัดแนะจากหลักฐานว่าอเมริกาและยุโรปมีเงินเฟอ้อคุณภาพการดํารงชีวิตของชาวย,ยุโรปอเมริกาตกต่ําลงประเด็นท่านผู้ชมครับปาฐกถาของวลาดิเมียร์ปูตินที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอินเตอร์เนชั่นแนลอีคคโนมิกฟอรัมมีคนเข้ามาฟังพันกว่าคนมีคนติดตามหลายล้านคนทั่วโลกรวมทั้งสื่อตะวันตก ที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับไม่มีใครกล้าออกมาโต้แย้งถึงข้อท็้จริงว่าเศรกิจรัสเซียยังเดินหน้าต่อไปได้อยู่ไม่ได้ล่มสลายตามการคาดการและคำขู่ของผู้นำและสื่อตอนตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจไบเดนเพราะสิ่งที่ปูตินพูดนั้นมันตรงกันข้ามกับการคาดการและการเก่งว่ารสัสเซียจะต้องทิบหายอย่างง่จะต้องพังอย่างนี้จะต้องล่มสลายอย่างนั้น และปูตินบอกวันตรง5้าหมดแล้วพอเขาพูดออกมาแล้วไม่มีสื่อตะวันตกหรือว่าผู้นําตะวันตกคนไหนออกมาตอบโต้เลยขอ้อเท็จจริงดังกลา่าวท่านผู้ชมเป็นเครื่องยืนยันถึงสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ในรายการคุยทุกเรื่องสนธิว่าจากมาตรการแซงชั่นรัสเซียต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการจีดกันทางการค้าการลงทุนโดยเฉพาะการสั่งให้บริษัทเอกชนต่างๆหลายร้อยแบรนด์ถอนการลงทุนในรัสเซียออก McDonald's, Starbuck s i k e A H&M, a m a z o n Netflix, และอีกมากห้ามสายการบินต่างๆบินเข้าในรัสเซียตัดรัสเซียอจาก Swift ระบบการโอนเงินระหว่างประเทศบีบให้เครือข่ายการชำระเงินอย่างวีซ่ามาสการ์หยุดบริการรัสเซียสั่งหยุดโครงการท่อส่งแก๊สนอร์ดสตรอม2 n o นอร์ดสตรีมจากรัสเซียมายอรมานีสั่งห้ามเมียประเทศต่างๆซื้อพลังงานทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรัสเซียนี่คือมาตรการที่ตวันตก เซงชันรัสเซียแต่จากคําพูดของปูตินและสภาวะข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงนท่านผู้ชมในสิรงฐที่เกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นเงินรูเบิลที่แข็งค่ากว่าตอนตะวันตกแซงชันรัสเซียราวสามสรภาวะเงินเฟอ้อดุลการค้าฐานะการคลังรัสเซียท่านผู้ชมครับเป็นหลักฐานที่บ่งชี้เห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจรัสเซียไม่ได้ล่มสลายเลยแต่กําลัง ปรับเปลี่ยนเข้าสู่โลกยุคใหม่สอดคล้องกับที่นายเฮนรี่คิสเจอร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรงต่าระเทศที่ออกมาว่าเรากําลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคใหม่อย่างเต็มตัวคําพูดของวลาดเมียร์ปูตินในการประชุมที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเป็นครั้งแรกที่วลาดเมียร์ปูตินออกมาและปฏิเสธว่าสิ่งที่ตะวันตกกล่าวหาเขาหรือโจไบเดน บอกว่าเมื่อเขาแซงชั่นทางการเงินแล้วไม่ให้รัสเซียเข้าไปสู่การโอนเงินระหว่างประเทศสวิฟเงินรูเบิลก็จะกลายเป็นก้อนหินก้อนดินรัสเซียพิสูจน์ชัดเจนว่าเงินรูเบิลแข็งที่สุดในโลกล่าสุดก็ประมาณ50กว่ารูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์แข็งโคตรเลยและทุกวันนี้ก็ยังแอบซื้อน้ำมันรัสเซียซื้อแก๊สรัสเซียล่าสุดประเทศหลายประเทศในยูถึงกับแจ้งให้ทราบว่าประเทศไหนก็ตามที่ต้องการซื้ออาหารและซื้อปุ๋ยจากรัสเซียก็ซื้อได้ เป็นข้อยกเว้นในการบอยคอรดท่านผู้ชมเห็นหรือยงังเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ไปหมกมุ่นกับสื่อทางตะวันตกให้ระวังให้ดีๆเพราะสื่อตะวันตกเป็นสื่อที่ผลิตเฟคนิวส์ออกมามากที่สุดและการประกาศาถาของวลาดิเมียร์ปูตินที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อวันที่17พฤษภาคมที่ผ่านมานี้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าข้อท็จจริงนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่สื่อตะวันตกและผู้นำตะวันตกพยายามรายงานถึงการล่มสลายของรัสเซีย รวมไปจนทั้งจนกระทั่งถึงแม้กระทั่งว่าบูตินนั้นเจ็บหนักคนเจ็บหนักบ้าเลยท่านผู้ชมอยู่ในวงสัมมนาได้ถึง4ชั่วโมงท่านผู้ชมเห็นหรือ,อยังครับถึงเวลาแล้วที่ท่านผู้ชมเวลาเสพข่าวต่างๆจากตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบกันเหลือเกินสื่อไทยหลายสื่อแปลข่าวจาก CNN แปลข่าวจาก BBC แปลข่าวจาก AP จะต้องหน้าแตกกันเป็นแถวๆเลยครับท่านผู้ชม